อ่าครับผม พอดีได้น้ำที่แยกจากทองมาแล้วก็ สิมาตกเงินนะครับ ตกเงินนี่ใส่เกลือก็ได้ครับผม หรือกดเกลือมื้อนี้บ่มี ใส่กดเกลือครับ เงินนี่เพิ่นสิจับคู่กับเกลือครับผม ถ้าเจอความเค็มปั๊บเพิ่นสิจับตกตะกอนครับผม จับโต แต่ว่าทองนี่ เฮ็ดจั่งใด กรดเพิ่นก็บ่กัดเพิ่นบ่ได้ครับผม ทองก็อยู่ใน กะละมังครับ ส่วนส่วนน้ำมันนี่ เอามาตกเงินหมายความว่าใส่เกลือเข้าไปปั๊บ มันก็ตกตะกอนแล้วก็มากรองเอา ครับผม อิหยัง นั่นแหละครับผม สร้างมา คนรู้แล้วก็ สายช่างช่างหลอมนำกันก็ปกติครับผม สายที่คนบ่รู้ก็เป็น ก็สิอยากรู้เนาะ เบิ่งเพื่อศึกษา เบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจครับผม อาชีพแต่ละคนต่างวาระบ่คือกันเนาะ สู้สู้ซุคนครับผม โอเคครับ นั่นครับกรองเอาตัวขาวมันครับผม ต้องล้างทำความสะอาดล้างดีดี ค่อยมาจับอีกรอบหนึ่งครับผม รอบหนึ่งต่อไปก็ต้องมีน้ำตาลกับโซดาไฟครับ